วันนี้ สงสัยจะโดนต่างชาติเขา ว่าอีกประเทศไทยเรา เพราะว่าเอาลิงมาทรมาน
อ๋อลิงมาทรมาน เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เอาอะไร
เรียบร้อย
เอาอะไรมาทรมาน
เรียบร้อย
ฮะ
ยอมแล้ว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 
เดี๋ยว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 
ยอมแล้วครับ
ยอมแล้วครับเดี๋ยวก่อนดิ
ให้เสี่ยท็อป
เพราะ
ถามเสี่ยท็อปก่อนเสี่ยท็อปพูดอะไรเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ยอมยัง
โดนอีกแล้วครับเดี๋ยวท็อปโดนอีกแล้ว
คุณว่าอะไร ใครเป็นลิง
ใครเป็นลิง
ลบเดี๋ยวลบลบ
ใคร
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ใครเป็นลิง
ดูดิดูสิดูดิ
อีกรูปหนึ่งนะ
ใครเป็นลิง ใครเป็นลิง
ใครเป็นลิง
ฮะ
เรียบร้อยครับ
จับถอดเลย
ใครเป็นลิง
ถอดถอดยอมแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกไตเลย
โอ้ดูพุงอ่ะโอ้ดูพุง
ยอมยังยอมยัง ป้าบีบโดนไข่ยิงไม่เจ็บนะ
ตรงกลางหน่อยตรงกลางนี่ตรงกลางนี่
เดี๋ยวต้นเรื่องเมื่อกี้มันเกิดมาจากอะไรวะ
เขาว่าลิงโหน
เขาบอกว่า
เดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวทั่วโลกอ่ะเขาจะว่าเอาลิงมาทรมาน
เออโอ้ยช่างเก่งจำได้แม่นเลย
ชี้มาหาผมอีกเดี๋ยวโดน โดนตั้งแต่ตอนมาแล้วโดนเสียตินกดผิด
เอาไปกินข้าว กินข้าวก่อน